สวัสดีค่ะเด็กๆคะพบกับครูส้มอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตบนโลกของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ครูจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น พัดลม โต๊ะ หรือว่าจะเป็นเก้าอี้นะคะ สิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถหายใจได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปนะคะ ความรู้มาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
Science Game เกมวิทยาศาสตร์ เกมสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิต เฉลย ขอไข่ ต้นไม้และพืชต่างๆ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ หายใจได้ ขับถ่ายได้ และขยายพันธุ์ได้ ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เฉลย คอควาย คอมพิวเตอร์เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ กินอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ หายใจไม่ได้ และขยายพันธุ์ไม่ได้ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตและหายใจได้ เฉลย กอไก่ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถหายใจได้ โดยหายใจทางปากใบนั่นเอง ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตและสืบพันธุ์ได้ เฉลย คอควาย สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสืบพันธุ์ได้ กินอาหารได้ หายใจได้ เคลื่อนที่เองได้ และขับถ่ายได้ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินอาหารได้ เฉลย หมีแพนด้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถกินอาหารได้ ขับถ่ายได้ เคลื่อนที่เองได้ หายใจได้ และสืบพันธุ์ได้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะสำหรับความรู้วันนี้นะคะ ที่ครูนำมาฝากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูส้มอีกเช่นเคยค่ะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย